Are you ready? In 5, 4, 3, 2, 1.
เราไม่ขาย show เราขายประสบการณ์ในการดู show มองตลาดผมคือคนกรุงเทพ 0.01% คนของผมเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างตลาดไม่ได้เราก็เจ๊ง คู่แข่งของเราไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงแต่คู่แข่งทางอ้อมนี่เพียบเลยธุรกิจบันเทิงมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับเราอยากให้ สังคมไทยเนี่ยมีโอกาสเท่ากับที่อื่น น่าจะดีขึ้นนะน่าจะโตขึ้น เพราะว่าเรารักสิ่งที่เราทำ passion ที่เรามีครับ